หยุดสองสิ่งนี้ความรักดีขึ้น ยี่สิบ ปี โค้ชเอ็มมาพูดอย่างเงี้ยมันจริงหรือเปล่า ถ้าเกิดทำจริงๆตามที่โค้ชบอกเนี่ยความรักจะดีขึ้น ยี่สิบ ปีเลยเหรอโค้ชเอาจริงไหมล่ะครับ ถ้าเกิดคุณทำจริงมันก็จะได้ตามนั้น สิ่งใดบ้างที่ผมบอกว่าคุณจะต้องหยุดทำข้อที่หนึ่งหยุด บ่น โอ้โหคำนี้เคยได้ยินมาตั้งแต่ผมเด็กๆนะ เคยไปเห็นไปบ้านน้าชายน้าผู้ชาย แล้วเขาติดสติ๊กเกอร์นะครับคำว่าเบื่อคนบ่น อยู่ตรงตู้เย็นอะติดเป็นแม่เหล็กนะครับเป็นสติ๊กเกอร์แม่เหล็กอะติดไปเลย ผมก็ไปอ่านตอนเด็กก็ไม่เข้าใจหรอกรู้แต่ว่าอ๋อใส่เขาคงทะเลาะกันบ่นกันพอหนึ่งผมเริ่มมีความรัก ก็จึงทำให้เข้าใจนะครับป้ายที่น้าผู้ชายติดไว้อ๋อเบื่อคนบ่นหลายคนอาจจะคอมเมนต์ผู้หญิงก็คิดได้เหมือนกันคือผมเข้าข้างทั้งสองคนนะเพราะว่าผมเข้าใจทั้งสองคนแหละว่า ทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงแหละจริงๆอ่ะไม่มีใครต้องการแฟนที่แบบบ่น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 ขี้บ่นตลอดเวลาคือมีบ้างมันก็โอเคแต่จะบ่นเช้ากลางวันเย็นก่อนนอนอย่างเงี้ยมันก็เกินไปนะครับไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายจงอย่าบ่นและมาสู่ข้อที่สองหยุดให้เขาคิดเอาเองเธอก็คิดตัวเองสิโดยเฉพาะผู้หญิงคือมันใช้ได้ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายนะคือผมบอกได้เลยว่าถ้าเป็นผู้ชายจะเป็นหนักมาก ทำไมครับผู้ชายจะเป็นเอ่อเขาเรียกว่าเพศที่พูดง่ายๆเฮฮาตบหลังลูบหัวคุยกันง่ายๆเลยอาจจะตอนเย็นนี้ชวนไปกินข้าวก็ไปเลย ในขณะที่ผู้หญิงเนี่ยจะมีความละเอียดอ่อนมากกว่าคือสิ่งที่ดีนะละเอียดอ่อนส่วนผู้ชายแบบเออทำเร็วไปเร็วตัดสินใจเร็วเนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่ดีอีกแบบหนึ่งซึ่งมันคือธรรมชาติคุณเข้าใจข้อนี้ก่อนนะครับว่ามันเป็นธรรมชาติเมื่อคุณเข้าใจแล้วเนี่ยคุณจะง่ายในชีวิตเลยอ่ะอ๋อคุณก็จะรู้ว่าผู้ชายเนี่ยมีอะไรก็บอกไปเถอะได้ไม่ได้นั้นแล้วแต่นะครับแต่ให้บอกแต่ถ้าเกิดคุณแบบเออทำไมไม่คิดตัวเองบ้างล่ะ ทำไมไม่คิดเองว่าฉันต้องการกินอะไรทำไมไม่คิดเองว่าควรจะซื้อกระเป๋าให้ฉันเดือนนี้ทำไมไม่คิดเองว่าฉันควรจะได้สร้อยทองอะไรไม่รู้อะแล้วแต่คุณแต่ถ้าเกิดคุณอะคิดเสมอว่าให้ผู้ชายคิดเองเนี่ยคุณสังเกตไหมครับว่าถ้าเกิดผู้ชายคิดเองประมาณสิบอย่างคุณได้กี่อย่างครับ ถูกไหมครับแต่ถ้าเกิดคุณบอกไปสักสิบอย่างที่คุณต้องการเช่นฉันอยากกินก๋วยเตี๋ยวป้าคนนั้นหน้าปากซอยที่สองร้านที่สามอยู่ในตลาดที่สี่อะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดคุณพูดไปเนี่ยผู้ชายก็โอเคโอเคไปซื้อให้ไม่รู้จะบ่นไม่บ่นไม่รู้แต่ไปซื้อให้คุณได้กินใช่ไหมครับเออได้กินเว้ยแต่ว่าถ้าเกิดคุณบอกคิดตัวเองสิกินเดิมๆเบื่อแล้วแล้วพอเขาไปซื้อมาอ้าวไม่ตรงใจอีกใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณชั่งน้ำหนักดีๆนะว่าคุณควรจะบอกหรือไม่บอกดีและรู้หรือเปล่าว่าสองข้อนี้ที่ผมพูดมานะครับมันเป็นชีวิตที่คุณจะต้องเจออ่ะใครที่มีแฟนคบแฟนมานานๆแล้วหรือว่าแต่งงานแล้วบอกได้เลยนะครับสิ่งเหล่านี้เจอกันทั้งสองฝ่ายเพราะฉะนั้นเนี่ยการบ่นและการไม่บอกอะไรกันว่าต้องการอะไรเนี่ยมันจะเป็นปัญหาชีวิตสุดๆน้องๆรุ่นใหม่อาจจะฟังผมแล้วจะงงนะแต่ว่าถ้าเกิดใครที่แบบมีแฟนไปแล้วหรือว่ามีแฟนตั้งแต่เด็กมีแล้วมีอีกมีแล้วมีอีกหรือว่าแต่งงานไปแล้วเนี่ยฟังผมเข้าใจทันทีว่าสองข้อนี้โคตรสำคัญน้องๆที่เข้ามาฟังจะเข้าใจหรือยังไม่เข้าใจก็ช่างครับให้เก็บคำเนี้ยทดไว้ในใจ แล้วเอาไปใช้ในชีวิตเสมอนะครับไม่ว่าจะเป็นไม่อยากไปบ่นบ่อยเออช่างมันเถอะมันเกิดขึ้นแล้วก็ช่างมันเถอะทำแก้วแตกเนี่ยผู้ชายบางคนก็ไม่บ่นใช่ไหมแก้วแตกทำอีกแล้วซุ่มซ่ามจังเลยเห็นไหมผู้ชายก็บ่นเหมือนกันซึ่งจริงๆมันแตกไปแล้วแล้วยังไงอ่ะมันก็แตกไปแล้วมันซ่อมไม่ได้เข้าใจไหมครับและเมื่อคุณเข้าใจแล้วว่าอ๋อโอเคฉันไม่บ่นแล้วฉันไม่บ่นแล้วฉันจะบ่นให้น้อยอะไรที่เกิดขึ้นแล้วก็ปล่อยมันไปแล้วมาสู่ข้อที่สองคือมีอะไรก็บอกเขาไปเลยฉันต้องการให้ทำอะไรก็บอกไปเลยอย่าคิดเอาเองว่าอ๋อผู้ชายควรจะคิดเองบ้างสิทำไมไม่โรแมนติกเลยอะไรเงี้ยถ้าเกิดอยากเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายที่แตกต่างนะครับลองใช้สองข้อนี้ความรักของคุณชีวิตคู่ของคุณน่ะจะดีอย่างแน่นอนครับ